สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ อาพอดีเมื่อกี้นะครับ มีน้องเขาโทรมาบอกว่าที่เฟซผมสงสัยน่าจะมีปัญหา วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนสนิทกันอ่ะ แล้วแล้วผมไม่ได้ พิมพ์อวยพรไปอะไรเงี้ย มันเลยโทรมาบ่นใหญ่เลย ว่าทำไมถึงไม่อวยพรมันบ้างนะครับ มันบอกว่าในเฟซเขาก็เตือนทุกคน เฟซมึงก็น่าจะเตือนมันบอกเงี้ยนะครับ แต่มันบอกว่าของมันไม่เตือนมันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันอยู่ๆก็ไม่เตือนขึ้นมาเฉยๆอ่ะ มันก็เลยโทรมาเขาเลยโทรมาถามผมว่าเอ้ยพี่อย่างนี้เราจะเข้าไปเช็คยังไงได้บ้างนะครับ ผมก็เลยว่าโอเคได้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ วิธีการขั้นตอนเข้าไปตรวจเช็คว่าเอ้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย วันเกิดเพื่อนวันนี้แล้วมันไม่เตือนเนี่ยเราต้องเช็คตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ ไปที่ตัวรูปรูปเฟืองเนี่ยครับ การตั้งค่านะครับ โอเคเสร็จแล้วให้มาที่การแจ้งเตือนครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มา ให้เราเลื่อนลงมาตรงข้างล่างเนี่ยครับ ตรงตรงตัว ตรงแอปเนี่ยถ้าไม่เห็นแอปเฟซ Facebook นะครับ หรือไม่เห็นแอปที่เราต้องการจะเข้าไปเช็คการตั้งค่า ให้เรากดดูดูทั้งหมดเนี่ยครับ นี่ครับกดตรงนี้ นะครับ ดูทั้งหมด นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนหา เลื่อนหาแอป Facebook ครับ อ่า Facebook โอเค ไม่มี Facebook ตัวที่เราต้องการ โอเค อ่า โอเค ถ้าเราหาไม่เจอให้ไปดูข้างบนอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ ให้เรากด นี่เลยครับ ตรงแถบด้านบนนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเลือกว่าทั้งหมดครับ โอเค เสร็จแล้วเลื่อนหาอีกครั้งหนึ่งครับ พอดีผมลง Facebook ไว้ สองตัวนะครับ แต่ตัวที่ผมต้องการจะหาไม่มีนะครับ ก็เลื่อนเลื่อนหาทีหนึ่ง โอเค เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยนี่คือ Facebook ที่ผมใช้ประจำ นะครับอ่ามันถูกปิดเอาไว้ การแจ้งเตือนถูกปิดเอาไว้ มีหน้าแหละครับ มันถึงไม่มีการฟ้อง มันจะถูกปิดเพราะอาจจะเพราะว่าลูกเข้าไปเล่น หรือไปโดนปุ่มโดยบังเอิญ ก็แล้วแต่ อันนี้คือคือโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็ให้เราเข้ามาเปิดก่อนครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนเปิด โอเค นะครับพอเปิดเสร็จแล้วให้ออกไปเลยครับ แล้วไปที่เฟซ Facebook ครับเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เข้าไปที่มุมขวาบนนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาตรงการตั้งค่า นี่ครับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้มาที่เวลาที่ใช้ไปบน Facebook ครับ ตัวนี้ นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ จัดการการแจ้งเตือนของคุณครับตัวนี้นะครับ โอเค กดเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงข้างล่างนะครับช่องทางที่คุณได้รับการแจ้งเตือนนี่หัวข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรง push มันมี push อีเมลแล้วก็ เอส เอ็ม เอส หลักๆเราจะดูที่ push นะครับ push คือเป็นเป็นตัวที่จะโชว์ขึ้นมาตรงตรงมุมของแอปนะครับที่เป็นตัวเลขหรือว่าจะเป็นจุดแล้วแต่การตั้งค่าของของแต่ละเครื่องนะครับ ถ้ามันเปิดอยู่งี้นะครับเปิดอยู่งี้ เราลองกดเข้าไปดูครับ โอเคนะครับ ถ้า ถ้าหลังหลังปิดการแจ้งเตือนแบบ push เนี่ยมัน on อยู่ถ้ามัน on อย่างนี้นะครับ on อย่างนี้อยู่ให้เรากดกลับมาเป็นเป็น off นะครับให้ให้เราปิดไว้เพราะถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันจะไม่มีการแจ้งเตือนใดทั้งสิ้น นะครับของแอปตัวนั้นนะครับให้เราปิดไว้ปิดไว้อย่างนี้ส่วนด้านล่างก็เปิดไว้อย่างนี้นะครับคือต้องตั้งอย่างนี้เท่านั้นมันถึงจะเตือน นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ออกออกมาได้ได้เลยครับ นะครับเสร็จแล้วพอเราตั้งข้างล่างเสร็จแล้วทีนี้ข้างบน นะครับสังเกตข้างข้างข้างบนนะครับ ทุกหัวข้อความคิดเห็นตรงแท็กตรงความจำกิจกรรมอัปเดตต่างๆนะทุกหัวข้อต้องขึ้นต้นด้วย push คือไม่ว่าจะมี การเตือนแบบแบบไหนเตือนแบบแบบมีความคิดเห็นเข้ามาเตือนแบบมีกิจกรรมเตือนแบบคำขอเป็นเพื่อน มันต้องมีการ แจ้งเตือนแบบแบบ push อะครับคือต้องมีโชว์ข้างบนว่าเออเป็นเป็นจุดหรือเป็นตัวเลขได้หมดนะครับ สมมุติตรงวันเกิดเราเข้าไปนะครับนี่นะครับถ้ามันปิดอยู่งี้ นะครับถ้าปิดอยู่งี้ มันจะไม่มีถ้าวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนคนไหนก็ตามที่เป็นเพื่อนเรามาในเฟซอ่ะมันจะไม่มีการเตือน นะครับให้เราเปิดไว้ นะครับและทุกตัวก็เปิดไว้หมดเลยหลักๆจะเป็น push อีเมลกับ เอส เอ็ม เอส ไม่เป็นไรนะครับเราเอาเราเอาตรง push อ่ะเพราะว่าเวลาเราใช้มือถือเราจะดูตรง push เป็นหลักเพราะมันจะดูง่ายพอเปิดมือถือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับต้องให้มัน on ก็คือง่ายๆตั้งให้มัน on อย่างเงี้ยครับทั้งหมดเลยนะครับ รูปแบบการตั้งอย่างนี้ใช้ได้กับทุกทุกแอปนะครับที่เป็นรูปแบบของการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นอ่า ไลน์ เอส เอ็ม อ่า Messenger YouTube นะครับหรือ Face อีกตัวสองตัวที่เราตั้งขึ้นมาหรือเรามีหลาย account ก็คือตั้งได้เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ออกไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วออกไปได้เลยครับ ออกไปเลยนะครับในส่วนของ Android ก็ตั้งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูในส่วนของ iPhone ต่อนะครับ ครับในส่วนของ iPhone อ่ะนะครับ ก็มาที่การตั้งค่าเหมือนกันครับตรงรูปเฟืองเนี่ยครับเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้ว นะครับให้เลื่อนมาหาคำว่าการแจ้งเตือนครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาหาแอป ที่เราต้องการจะเข้าไปตั้งค่าในเคสนี้ผมต้องการจะเข้ามาตรวจเช็คไอตัวของ Facebook นะครับว่าทำไมมันถึงไม่เตือนนะครับ โอเคเข้ามาโอเคเจอแล้วครับ Facebook ครับ นี่นะครับกดเข้าไปเลยครับ นะนะครับ สาเหตุที่มันไม่เตือนเพราะว่าการแจ้งเตือนถูกปิดอยู่จะด้วยอาจจะลูกไปเล่นหรือไปโดยโดยบังเอิญหรือหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าตอนนี้คือสถานะของมันคือปิดอยู่นะครับให้เราเปิดเลยครับ โอเคนะครับแล้วพอเปิดเสร็จแล้วด้านล่างนะครับ ด้านล่างเห็นนะครับ โอเคบอกหน่อย ด้านล่างตรงเสียงกับป้ายประกาศ ป้ายกำกับตรงนี้ต้องให้มันออนเขียวๆอยู่อย่างนี้นะครับ ต้องมันออนออนอยู่อ่า ป้ายกำกับหมายถึงอะไรหมายถึงเวลามันมีข้อความเข้ามามี message เข้ามามันจะมันจะเลื่อนจากข้างบนมาครับไอไอไอตัวตัวนั้นแหละมันจะเรียกเรียกป้ายกำกับนะครับมันจะเลื่อนมาแล้วตรงเสียงก็คือเสียงที่มันดังเวลามีข้อความเข้ามานะครับหลักการนี้ก็ใช้ได้กับทุกแอปเหมือนกัน นะครับ โอเคพอเสร็จแล้วออกไปเลยครับ ออกไปเสร็จแล้วไปที่ Facebook ครับ ออกเข้าไปเลยครับ นะครับไปที่ Facebook แล้วก็ มันก็คือมันก็เข้าคล้ายๆกับตัว Android ครับไปที่ Facebook มาที่การตั้งค่า ความเป็นส่วนตัว นะครับเสร็จแล้วมาที่ เวลาที่คุณใช้บน Facebook กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ นะครับ โอเคกดเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาตรงรูปกระดิ่งเนี่ยครับควบคุมการแจ้งเตือนของคุณตัวนี้กดเข้าไปเลยครับ โอเคเสร็จแล้วมาที่การตั้งค่าการแจ้งเตือน นะครับหัวข้อนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ ต้อง นะเหมือนกันเลยกับตัว Android นะครับ ต้องปิดการแจ้งเตือนแบบพุชเนี่ยมันต้องปิดอยู่ นะครับมันต้องปิดอยู่เพราะถ้ามันเปิด นะครับถ้ามันมันเปิดเอาไว้เนี่ยเวลาเตือนอ่ะมันจะไม่มีไม่มีอะไรมาโชว์ให้เราเราเห็นนะครับ มันต้องปิดอยู่อย่างนี้ส่วนข้างล่างที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้นะครับพวกพวกความคิดเห็นพวกแท็กพวกความจำนี่ก็เหมือนกับของ Android นะครับคือต้องต้องเป็นพุช หลักๆต้องมีพุชอยู่ข้างหน้าเอาง่ายๆดีกว่านะครับอย่างเช่นวันเกิดที่มีปัญหาคือเราไม่เอ่อเราเราไม่รู้วันว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับให้เรากดมาดูวันเกิดนะครับ มันต้องเปิดอยู่ทั้งหมด นะครับเนี่ยครับ ต้องเปิดทั้งหมดเลยพวกนี้เปิดเนี่ยนี่เปิดหมดเลย นะครับ เนี่ยเปิดอย่างเงี้ยเวลามันแจ้งเตือนเราจะได้รู้นะครับผม โอเคก็เปิดเสร็จแล้วใช้ได้กับทุกแอปที่มีที่ที่ที่มีการรับส่งข้อความ Messenger YouTube เอ่อเฟซกี่ตัวก็ได้หมดเลยครับไปตั้งนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ออกมานะครับ โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ